สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ เจดีย์มหามงคลบัว อยู่ที่ เขตอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เรามาเที่ยวดูสถานที่นี้นะครับที่นี่ปลาเยอะมากนะครับ แต่นี่ไงไปหาเลอเจดีย์มหามงคลบัวหน่อย แต่ไหนชอบด้านนอกเมีย อย่าผัวไร่ เออแล้วกว่าแล้ว ชาโม่เดี๋ยวถ้าไปดูข้างหน้าถ้าเขามีขายเราจะซื้อมา ให้ อาหารปลากันหน่อย เดี๋ยวเราดูบรรยากาศก่อนนะครับบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับกว้างใหญ่ ตลอดให้มึกละหน่อย โอเลอร์จังหวัดร้อยเอ็ดหน่อย ฮะเลอจังหวัดร้อยเอ็ด ก็เราบรรยากาศหน่อย แหลกกว่านะเลิกขวดเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู ดูที่เจดีย์นะครับ ดูที่เจดีย์ไปไหว้เจดีย์ครับ พื้นที่กว้างมากนะครับ กว้างขวางร่มรื่นไม่มีใครครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ขึ้นไปดู เออเออ เราก็เพิ่งจะมาครั้งแรกนะครับที่นี่ ไปแห่เลยสำหรับเราอย่างไรได้แห่ว่านักแข่งนักข้อได้เยอะต่อย ให้ก็เราบรรยากาศเนาะ ให้ก็เราบรรยากาศวีเดอร์ก็แหลกกว่านะถ้าคอเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนด้วยนะครับ รอบๆจะเป็น สระน้ำอยู่ข้างหน้านะครับ บรรยากาศดีมากนะครับที่นี่ไม่มีใคร เงียบมาก เสียดายเราไม่ได้เอาอาหารให้มาให้ปลา กรุณาถอดรองเท้านะครับ ให้ถอดรองเท้าที่นี่นะครับเราก็จะถอดรองเท้าที่นี่นะครับ แล้วขึ้นไป ดีไม่มีใครนะครับถ้ามาช่วง เช้าๆหรือตอนเย็นบรรยากาศน่าจะดีมากนะครับ แต่เรามานี่ประมาณสิบโมงกว่าๆแล้วนะครับ ไปแฮลเลอร์มันถอดขาไหนนะแฮลเลอร์ นารีเดชีกันนะครับ แต่โกหน่อยไม่แฮลเลอร์ก็คอเนี่ยเนี่ยเมื่อ ก็คอมาละคอในมือ เดี๋ยวเรา เข้าไปไหว้เจดีย์ข้างในก่อนนะครับ ไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่าน่าจะเปิดอยู่นะครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดมากนะครับ เดี๋ยวก็ไปไหว้ข้างในนะครับ นี่เป็นบรรยากาศข้างในนะครับ บรรยากาศเงียบสงบนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบพระก่อนนะครับ ห้ามขึ้น ครับตรงนี้นะครับขอให้กราบพระได้นี่ เดี๋ยวเราจะกราบพระที่นี่ก่อนนะครับ ครับนี่เป็นข้างในนะครับ บรรยากาศเงียบมากนะครับ เจดีย์ น่าจะมีประวัตินะครับแต่เรา ไม่แน่ใจว่า ประวัติเป็นยังไง เดี๋ยวจะดูข้างนอกสักรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นเจดีย์น่าจะของ สร้าง เป็นอนุสรณ์ให้กับ หลวงตามหาบัวนะครับ คิดว่าประมาณนั้น บรรยากาศดีมากนะครับ ตรงนี้เงียบสงบมากนะครับร่มรื่น ยิ่งใหญ่อลังการ อี ตลอดใครละ อาแกละสถานที่ละ อามาเพื่อเป็นอนุสรณ์ของ เอหลวงตามหาบัวกันใช่กันนะก็มีอามาสัจจะคนนี้ละ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ ข้างนอกแดดร้อนมากนะครับลมแต่ว่าก็มีลม เราจะไปดูสักรอบหนึ่ง แพ้กว่าเราตัววอหน่อย ก็เราจะตัววอ เราจะไป ตากแดดสักรอบหนึ่ง บรรยากาศ โอ้ยิ่งใหญ่มากนะครับเจดีย์องค์นี้ สามารถเดินได้รอบนะครับ เป็น อนุสรณ์สถานแล้วก็คล้ายๆสวนหย่อมด้วยนะครับเขาทำลักษณะนั้น เดินดูบรรยากาศรอบหนึ่ง ถ้ากว่าเดวอร์ถ้ากว่านะเดวอย กว่าเลิกก็เตอร์เดวอร์รอบพี่เดวอร์กันหมด เป็นองค์พระธาตุเจดีย์พนมจำลอง ที่มีที่กว้างขวางมากนะครับเขาสร้างแบบ โหใหญ่มากสุดยอดมากนะ ยิ่งใหญ่มากนะครับ พื้นที่โดยรอบก็ร่มรื่นเขาทำเป็นสวนหย่อม ร่มรื่นดีมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูข้างล่างต่อนะครับ ก็ชั้นบนก็สามารถขึ้นได้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนรอบนึง ไปทอแล้ว ทักขอชาหน่อยป่าเราแล้วทักขอชาดิ ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วข้างชั้นบนเขาก็จะมีห้อง อยู่ของกันครับ แต่ว่าเขาปิดอยู่ช่วงนี้เข้าไม่ได้ ดูรอบนอกสักรอบหนึ่งนะครับ ไปกว่าเลย แต่พอพอ เอ่อใช้ได้ที่เนาะ ก็เราเจอแล้วบาซีบาคอหน่อย ใครโอ้รถแกเวขอเลยเจ๊เนาะ โอ้เลิศตัวมือคอเนี่ยโอ้ประมาณหนึ่งกิโล โอ้เลิศเวขอเลยเจ๊ นี่มันอยู่รอบนอกนะครับ ห่างจากตัวเมืองประมาณเจ็ดกิโลกว่าหน่อยนะครับ มีอากาศดีมากนะครับ เงียบสงบ แกก็ไม่แกโคพัดโดดเลยยันมวย ก็ได้บรรยากาศ ชั้นบน เดี๋ยวเราจะไปดูชั้นล่างต่อนะ ด้านหน้านี่ครับที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ครับ อยู่ข้างล่างเมื่อกี้นะเราอยู่ข้างล่างเนาะ ตอนนี้เราเดินลงมา ชมบรรยากาศข้างนอกเอ่อข้างหน้า หน่อยนะครับ ที่เราขึ้นไปข้างบนไปไหว้พระอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ จากข้างหน้าครับ ที่เราเดินลงมา ครับนี่คือบรรยากาศ มีบ่อสระข้างหน้านะครับบรรยากาศดีอยู่ มันจะไปหา ข้างหน้าดูว่ามีขายอาหารปลาไหมถ้ามีก็จะซื้อมา ให้ปลาสักหน่อย เป็นคล้ายๆเป็นสถานที่พักผ่อนด้วยนะครับเป็นอนุสรณ์สถาน ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ของคนในพื้นที่ โอ้ปลาเยอะมาก นี่ โอ้ไม่ได้เอาอะไรให้ เป็นไรเธออืม อย่าพอไร เท่านี้แหละคือชาจะอะไรกว่าข้างหน้า อาชายโอ้ตอนไปแล้วหมูเปลี่ยนเปลี่ยนดิ บรรยากาศดีร่มรื่นมากนะ ช่วงนี้มันเริ่มเข้าหน้าหนาวลม แต่ว่ายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ลมก็ดีหน่อย แต่บรรยากาศที่พักผ่อนหย่อนใจร่มรื่น โอ้บรรยากาศดีนะ ที่เรามาช่วงกลางวันไม่มีใครอยู่เลยเงียบมาก แต่เริ่มชักคอนะมาตัวนอกอะ ตัวนอกอะนะบรรยากาศเนี่ยเงียบล่ะ เนี่ยมึกเลยอยู่มอแค่มอ นี่เลย บรรยากาศสุดยอดมากครับเนี่ย สวย รอบก็จะเป็นต้นพิกุล มีนายบรรยากาศเมื่อกลา ก็เลยนะใบขาบรรยากาศแล้วอยู่ไป แค่กว่าจะที่จะไม่ที่ อาชาเนี่ยพอเราต่อจะก็ละเปจะก็ละเตะอะไรเนี่ยพอ ก็เพื่อไอ้เจดีย์ล่อเจดีย์ มหามงคลบัว แล้วร้อยเอ็ดหน่อย แล้วจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วจะเขตรอบนอกของอำเภอเมืองเนาะรอบอำเภอเมือง ก็แล้วอยู่ไปใหม่ เลิกเนี่ยเด้อที่เราไป